เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแนวข้อสอบเข้าม.1 แนวข้อสอบเข้าม.1 คณิตศาสตร์นะครับ โจทย์ข้อนี้พูดถึงว่ายังไงครับ เขาบอกว่าถ้าหมอนำเชือกมาขด เป็นวงกลม7รอบเป็นวงกลมลักษณะแบบนี้7รอบเนี่ย ใช้เชือกยาวเท่าไหร่ วิธีการก็คือว่าการที่เราจะนำเชือกมาขด ให้เป็นวงกลมอย่างนี้ได้ ครับเสียงรถไฟครับ หมายความว่า เราจะต้องหาเส้นรอบวงมันก่อน ถูกไหมครับณการที่เอาเชือกมาขดเป็นวงกลมต้องหาเส้นรอบวง เส้นรอบวงก็คือ2 พาย r นะครับ ถ้า1รอบแต่ถ้าเป็นเรามาขดทั้งหมด7รอบนักเรียนก็ไปคูณด้วย7โอเค2คูณกับ22ส่วน7รัศมีของวงกลมวงนี้นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ70คือ35แล้วก็ไปคูณกับ7รอบนั่นเองนะครับนักเรียนก็คิดตัวเลข ออกมานะครับ มาดูโจทย์ข้อต่อไปครับพูดถึงเรื่องอะไรครับ มีถังน้ำใบหนึ่งกว้างยาวสูงคือ 1.20 เมตรนะครับทั้งกว้างยาวสูง คือเท่ากันก็แสดงว่าเป็นรูปบาศก์ จุน้ำเต็มถัง นะครับทีนี้ถ้าเราใช้น้ำวันละ 24,000 นะ ลูกบาศก์เซน กี่วันจึงหมดถังก็แสดงว่านักเรียนจะต้องวาด ง่ายๆก่อน คืออย่างนี้ครับอันนี้คือถังน้ำนะครับถังน้ำแต่ละด้านนั้นเนี่ยก็คือ 1.2 เมตรแต่เราใช้ไปเป็นหน่วยเซนใช่ไหมครับ นักเรียนทำเมตรให้เป็นเซน นะครับทำเมตรให้เป็น เซน1เมตรก็คือ100เซน ถ้าเป็น 1.2 เมตรก็คือ 1.2 คูณด้วย100ก็จะกลายมาเป็นเซนแล้วนะครับก็กลายมาเป็น120เซนคือด้านแต่ละด้านเนี่ยคือ120 120 เซนติเมตรอ่ะ ก็คือสรุปว่าถ้าจุน้ำเต็มปริมาตรของน้ำในนี้ปริมาตรของน้ำในนี้คือกว้างคูณยาวคูณสูงนะปริมาตรของน้ำคือกว้าง คูณยาวคูณสูงอันนี้คือน้ำทั้งหมด แต่ทีนี้นักเรียนใช้ไปวันละ 24,000 กี่วันหมดถังวันละ 24,000 แต่ทั้งหมดมีเท่านี้นักเรียนก็เอา 24,000 ไปทำอะไรครับไปหารนึกออกไหมครับนะปริมาตรทั้งหมดคือเท่านี้ใช้วันละเท่านี้กี่วันก็หมดนักเรียนก็ไปหานั่นเอง เพราะฉะนั้นอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยจากเมตรให้มาเป็นเซน มันจะง่ายกว่านะครับตัวเลขหาเอาเองนะครับ มาดูโจทย์ข้อนี้บ้างครับอ่ะ มาดู background เรื่องของทิศบ้างทิศอันนี้คือทิศเหนือใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้คือทิศใต้ทิศตะวันออกก็คือ east แล้วก็ทิศตะวันตกคือ west ทิศตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงใต้ก็คือมุมนี้ นะครับตะวันตกเฉียงใต้ก็คือ south west เนี่ยตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ทำมุมกี่องศากับทิศเหนือนะ ทำมุมกี่องศาของทิศเหนือทิศเหนือก็คือ north ก็คือมุมนี้เท่าไหร่ ง่ายๆเลยครับอันนี้คือ90องศา ครึ่งหนึ่งของไอ้มุมนี้นะครับครึ่งหนึ่งของมุมนี้คือ45ก็คือ90บวกด้วย45องศานั่นเองนะครับคือครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยคือ45เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคือ90นะครับคิดเอง เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปครับข้อนี้ เขาบอกว่า 0.1 ยกกำลัง 5 มีค่าเท่ากับตัวนี้ true หรือ false ก็คือถูกหรือผิด นักเรียนดูนะครับ 0.1 กำลัง 5 ก็คือ 0.1 คูณกันกี่ครั้งครับ 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 เพราะฉะนั้นทศนิยม มี 5 ตำแหน่งมี 5 ตำแหน่งแต่ถ้าเอาออกมาแล้วปุ๊บ 1 2 3 4 อันนี้ 4 ตำแหน่งก็ตกลงว่าเป็น false นั่นเองนะครับอ่ะต่อไป เขาให้เปรียบเทียบนะครับคือเขาบอกว่าค่า a มีค่าเท่ากับ5ส่วน6 b 11ส่วน3สรุปได้หรือไม่ว่า a น้อยกว่า b เขาบอกว่า a น้อยกว่า b ใช่หรือไม่ ง่ายๆคือถ้าเราดูตัวอย่างนี้นะครับB เนี่ยไอเนี้ยถ้าทำเป็นเศษนี่มันเป็นเศษเกินถ้าเป็นจำนวนคละเนี่ย ก็ได้มาเป็น3กว่าและ3 3 9เศษ2ส่วน3เห็นไหมครับ11ส่วน3มันเป็นเศษส่วนเกินเราทำให้เป็นจำนวนคละก็ได้3กว่าแล้วอันนี้ยังไม่ถึง1เลยครับ5ส่วน6นี่ยังไม่ถึง1สรุปแล้ว a น้อยกว่า b ถูกไหมครับ หรือถ้านักเรียนไม่คิดอย่างนั้น นักเรียนก็ทำส่วนให้มันเท่ากัน 6 กับ 3 นักเรียนทำยังไงให้ 3 เป็น 6 ได้ก็คือคูณด้วย 2 คูณด้วย 2 ก็กลายมาเป็น 22 ส่วน 6 นะ 22 ส่วน 6 อันนี้ต้อง มากกว่า 5 ส่วน 6 โอเคไหมครับ นี่มากกว่าอันนี้อยู่แล้ว เปรียบเทียบคือทำส่วนให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปครับ โจทย์ข้อนี้อะไรเอ่ย เขาบอกว่าเศษ1ส่วน a บวกด้วย1ส่วน b บวกด้วยเศษ1ส่วน c มีค่าเท่ากับอันนี้ถูกหรือผิด ง่ายๆเลยครับ ส่วนมันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหาคอรนอโอเคคอรนอ คอรนอคือ a b c นะเสร็จแล้วก็เอาเศษส่วนตรงนี้ไปหารอันนี้ได้ BC ใช่ไหมครับ A ไปหารส่วนได้ BC เอา BC ไปคูณกับเศษ บวกกับส่วนตรงนี้ไปหารด้วย ตัวนี้ก็ได้ AC เอา AC ไปคูณกับเศษ ตัวนี้ครับไปหารตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับได้ AB AB คูณกับเศษ แล้วมันจะเท่ากันยังไงครับตรงนี้กับข้างบนข้างบนไม่เท่ากันแสดงว่าข้อนี้ false นั่นเองนักเรียนงงตรงนี้ไหมครับเช่น1ส่วน2บวก1ส่วน3คอรนอคือ3 2 6เอา2ไปหารอันนี้ได้3เอา3ไปคูณเศษ3ไปหารตัวนี้ได้2เอา2ไปคูณเศษเห็นไหมครับมันใช้วิธีแบบนี้อันนี้ก็ผิดไม่ใช่ว่าไปเจอตัวแปรทั้งหมดแล้วเราจะงงไม่ได้นะครับมันก็ง่ายๆคณิตศาสตร์ไม่ง่ายเลยไม่ยากเลยครับนะถ้าเราเข้าใจวิธีการเรามาดูต่อครับ ถ้า a กำลังสองคือ2คูณ2 b กำลังสองคือ3คูณ3หมอถามว่า 2a กำลังสองลบด้วย b กำลังสองเท่ากับ6ใช่หรือไม่ เรามาดูนะอันนี้ a กำลังสองอันนี้คือ a กำลังสองใช่ไหมครับ แต่ a กำลังสองเนี่ย a กำลังสอง a กำลังสองเนี่ยมันคือ4 4นะ4แล้วก็มาคูณกับอีก2อีกทีหนึ่งตัวนี้ก็เป็น8ลบด้วย b กำลังสอง b กำลังสองคือ9ครับ ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับมันก็ผิดแล้วถูกไหมครับเท่ากับ6ใช่หรือไม่ ไม่ใช่ใช่ไหมครับนะเพราะว่า a กำลังสองคือ4 4คูณ2ตัวนี้ได้8ลบ9มันจะออกมาเป็นลบ1ไม่ใช่6นะครับ เอาล่ะ เรามาดูข้อนี้ครับ แกะออกอันนี้เป็นรูปอะไรครับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมถ้าหมอแกะออกมามันจะเป็นรูปใด แกะออกมาเป็นรูปก็แล้วแต่นะครับบางทีมันก็เป็นรูปแบบนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่านักเรียนพับออกมาก็จะกลายมาเป็น รูปนี้นะครับลองไปเปิดดูซ้ำอีกทีหนึ่ง หรืออย่างนี้ก็ได้ครับฐานสี่เหลี่ยมนักเรียนก็เขียนสี่เหลี่ยมไป อันนี้คือด้านหนึ่งถูกไหมครับต่อมาคือด้านนี้ต่อมาก็คือด้านนี้ต่อมาคือด้านนี้นะลองไปตัดกระดาษดูเนี่ยนะครับ เอามาพับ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 เนี่ยคือจะเห็นได้เลยว่าในสาม เหลี่ยมสี่รูปนี้เนี่ยนะครับมันคือด้านข้างมันคือด้านข้างก็จะเอามาเป็นรูปนี้นั่นเองนะครับ สรุปแล้วพีระมิดของเราเนี่ย เป็นพีระมิดฐานอะไรก็อยู่ที่ฐานตัวนี้ แต่ด้านข้างของพีระมิดนะด้านข้างของพีระมิดจะต้องเป็นสามเหลี่ยม เสมอไม่งั้นมันไม่เป็นพีระมิดโอเคนะครับรูปนี้มันอาจจะมีใน choice หรือรูปนี้อาจจะมีใน choice ก็ได้นะครับ มาดูโจทย์ข้อต่อไปครับ โจทย์ข้อนี้เขาว่ายังไงเอ่ย แดงมีเงิน300ดำมีมากกว่าแดง400ขาวมีน้อยกว่าดำ10 บาท ขาวมีเงินเท่าไหร่ไม่ต้องมีตัวแปรเลยเห็นไหมครับเพราะว่าแดงเนี่ยนะครับมี300แล้วดำมากกว่าแดง100ดำมากกว่าก็แสดงว่าดำมี400ขาวล่ะครับขาวมีน้อยกว่าดำขาวน้อยกว่าดำ10 บาทแสดงว่าขาวคือ390จบไหมครับข้อนี้ นะ ต่อมาครับ เสื้อตัวละ104ตัว อันนี้เราซื้อมาเสื้อตัวละ100กี่ตัวครับ4ตัวอันนี้คือจำนวนที่เราบาทแล้ว เราให้ธนบัตรใบละ500ให้ธนบัตรใบละ500กี่ใบครับ2ใบ เงินทอนก็เกิดขึ้นมาจากอันนี้ถูกไหมครับ นะให้ธนบัตรใบละ500 2ใบอันนี้คือเงินที่เราให้เอาไปลบออกจากราคาเสื้อตัวละ104ตัวอันนี้คือประโยคสัญลักษณ์นะครับ เขียนออกมาแล้วก็นักเรียนก็ หาตัวเลขมาเองนะครับ เรามีเลขอยู่3จำนวนคือ10 20 30เฉลี่ยคือเลขใดคำว่าเฉลี่ยนักเรียนก็เอาเลขทั้งหมดมารวมกัน แล้วก็ไปหารด้วยจำนวนของตัวอันนี้มีกี่ตัวครับ3ตัวก็หารด้วย3นะครับอันนี้ก็ได้มาเป็น60ส่วน3เฉลี่ยแล้วคือ20โอเคไหมครับคำว่าเฉลี่ยก็คือนักเรียนก็เอามารวมกันแล้วก็ไปหารด้วยจำนวนของตัวเลขนั้นว่ามีกี่ตัวนะครับ ข้อนี้มันมีเปอร์เซ็นต์2อันค่อยไว้ทีหลังละกันไม่งั้นนักเรียนจะสับสนนะครับ เรามาดูอันนี้บ้างดีกว่า นักเรียนฝากเงิน 60,000 บาทได้ดอกเบี้ย 4% ปรากฏว่าพอได้ดอกเบี้ย 4% แล้วเนี่ย นักเรียนได้มาเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้แปลว่า นักเรียนจะได้ดอกเบี้ยทั้งหมดเพราะนักเรียนก็ต้องเสียภาษีดอกเบี้ย คำว่าเสียภาษีดอกเบี้ยหมายความว่า สมมตินักเรียนได้ดอกเบี้ยมา500อย่างเงี้ยนักเรียนไม่ใช่ได้ทั้งหมดนักเรียนก็ต้องหัก เอาส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อไปบำรุงประเทศเขาเรียกภาษีดอกเบี้ย 10% นะครับวิธีการ นักเรียนฝากเงิน 60,000 ดอกเบี้ย 4% แปลว่าอะไร 4% เจอเปอร์เซ็นต์ก็ส่วนด้วย100นะครับนะดอกเบี้ย4ส่วน100แสดงว่าเงินต้นของนักเรียนที่ฝากเนี่ยนักเรียนฝากเงินเท่าไหร่ครับ100นักเรียนได้ดอกเท่าไหร่ครับได้ดอก4ใช่ไหมครับมันแปลว่าอย่างนั้น คำว่าดอกเบี้ย 4% คือ4ส่วน100คือนักเรียนฝากเงิน100นักเรียนได้ดอกเท่าไหร่4บาททีนี้ถ้านักเรียนฝากเงินต้นนะครับเงินที่นักเรียนฝากไปคือ 60,000 ได้ดอกเท่าไหร่ครับ x เวลาที่นักเรียนเจออย่างนี้นักเรียนอาจจะคิดบัญญัติยางก็ได้นะครับบัญญัติยางก็ได้ ถ้าทำเป็นบัญญัติยางก็คือนี่ คูณตัวนี้แล้วไปหารด้วยตัวนี้ก็คือ4ไปคูณกับ 60,000 ไปหารด้วย100ปึ๊ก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 เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยที่นักเรียนได้ก็คือ2400อันนี้คือดอกเบี้ยละ ถูกไหมครับคือดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่าดอกเบี้ย 2,400 นั้นไม่ได้แปลว่านักเรียนจะได้หมด เพราะนักเรียนต้องเสียภาษีดอกเบี้ยอีกทีหนึ่ง 10% เจอเปอร์เซ็นต์ก็ส่วนด้วย100โอเคไหมครับ มันแปลว่าอะไรครับภาษีดอกเบี้ย10ส่วน100แสดงว่าดอกเบี้ยของนักเรียนเนี่ย ดอกเบี้ยของนักเรียนเนี่ยคือ100นักเรียนเนี่ยจะได้จริงๆเนี่ยได้เงินจากดอกเบี้ยเนี่ยก็คือเท่าไหร่ครับได้เงิน90จริงไหมครับนะดอกเบี้ย100โดนภาษี10บาทโดนหักไป10นักเรียนก็เหลือ90ทีนี้ดอกเบี้ยของนักเรียนคือ 2,400 จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ก็ตัวนี้คูณตัวนี้แล้วก็ไปหารข้างบน90คูณด้วย 2,400 ไปหารด้วย100ตัดพึกปึ๊กปึ๊กปึ๊ก โอเค9 4 36 9 2 18 9 20 21สรุปว่านักเรียนได้ดอกเบี้ย 2160 ครบปีได้เงินเท่าไหร่นักเรียนก็เอา 60,000 เป็นเงินต้นตัวนี้นะครับไปบวกกับดอกเบี้ย 160 ก็จะได้เงินทั้งหมดโอเคไหมครับสรุปแล้วข้อนี้นักเรียนจะต้องแปลความหมายของคำว่าดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็นักเรียนก็ต้องเข้าใจว่าภาษีดอกเบี้ยคืออะไร นะคือเราได้ดอกเบี้ยจากการฝากเงินจริงแต่นักเรียนก็ต้องโดนหักภาษีคือเอาให้รัฐบาลไปบริหารประเทศอีกส่วนหนึ่ง มาดูข้อ <coughs> ต่อไปนะครับ เขาบอกว่าอย่างนี้ครับมีสวนผลไม้แห่งหนึ่ง สวนผลไม้แห่งหนึ่งมีมะพร้าว300ต้นมะพร้าว300ต้น มะนาว50ต้น ส้ม50ต้น แต่ละชนิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดแต่ละชนิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด คำว่าแต่ละชนิด แต่ละชนิดสมมติมะพร้าวนะแต่ละชนิดก็คือเอาสมมติมะพร้าว300คำว่าเป็นแปลว่าเท่ากับ คำว่ากี่คืออะไรที่เขาถามคือ x เปอร์เซ็นต์ก็คือส่วนด้วยร้อยของคือ คูณทั้งหมดคืออะไรทั้งหมดก็คือ300บวกกับ50บวกกับ50ทั้งหมดคือ400โอเคไหมครับเอาใหม่นะครับ คำว่าเป็นแปลว่าเท่ากับกี่หรือสิ่งที่เขาถามคือ x เจอเปอร์เซ็นต์ก็ส่วนด้วยร้อยของคือคูณทั้งหมดโอเคไหมครับทีนี้ แต่ละชนิดที่พูดถึงเราพูดถึงมะพร้าวมะพร้าวมีเท่าไหร่ครับ300เท่ากับ x เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดอันนี้ตัดกันก็ได้4นักเรียนเอา4คูณไขว้ลงมานะครับก็จะได้เป็น ส่วนมะพร้าวนั้นเป็นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ของทั้งหมดมะนาวบ้าง มะนาวก็คือแต่ละชนิดแต่ละชนิดคือมะนาวมะนาวเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดอันนี้ตัดกันก็ได้4เอา4คูณไขว้ลงมาก็จะได้มาเป็น แสดงว่ามะนาวเท่ากับตัวนี้ส่วนตัวนี้ของทั้งหมดนั่นเองโอเคไหมครับ นะ <coughs> เรามาดูต่อครับข้อนี้บ้าง <coughs> คิดราคาตู้นะครับติดราคาตู้ 12,000 ขายจริง 10,000 ลดกี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนจำได้ไหมครับว่าคำว่าลดเนี่ยนะครับคือลดจากป้าย ลดจากป้ายนั่นเองนะครับ ง่ายๆครับ ติดราคาป้ายนะอันนี้คือป้ายเราที่ติดราคา 12,000 แล้วก็ลดเท่าไหร่ล่ะครับจาก 12,000 ขาย 10,000 แสดงว่าลด 2,000 โอเคไหมครับถามว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่คือโจทย์เขาถามคือ x แล้วก็เจอเปอร์เซ็นต์ก็ส่วนด้วย100เอาล่ะ แปลว่าอะไรครับแปลว่าตัวส่วนนั้นตัวส่วนที่หมอบอกว่าลดราคาให้ลดจากป้าย ป้ายคืออะไรครับป้ายคือส่วนป้ายคือ100ป้ายคือ100ลดคือข้างบนลดคือข้างบนลดเท่าไหร่ครับลด x นะถ้าเป็นบัญญัติยางก็ 2,000 คูณ100 หารด้วย 12,000 หารด้วย 12,000 เห็นไหมครับนักเรียนก็ได้ออกมาเป็นลดนั่นเองตอบว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะเราเทียบจาก100นะครับถ้าไม่เข้าใจลองไปดูอีกทีหนึ่งนะที่หมอบอกว่าความหมายของลด ก็คือส่วน เป็นป้ายข้างบนเป็นลดนั่นเองนะครับ เรามาดูข้อสุดท้ายสำหรับส่วนนี้บ้าง หมออยากจะรู้ว่าพื้นที่ที่แลเงา พื้นที่ที่แลเงาเนี่ย มีค่า เท่าไหร่ พื้นที่ที่แลเงาเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนลองคิดดูนะครับ วิธีการก็คือว่า นักเรียนหาพื้นที่วงกลมก่อน นะครับหาพื้นที่วงกลม ก็คือหาพื้นที่วงกลมแล้วก็นักเรียนก็ไปบวกกับอะไรครับ บวกกับไอ้เสี้ยวตรงนี้สี่เหลี่ยม ใช่ไหมครับมาบวกกับเสี้ยวสี่เหลี่ยมทีนี้บังเอิญว่าไอ้ส่วนที่มันเป็นเสี้ยวตรงนี้นะครับเสี้ยวสี่เหลี่ยมตรงนี้ มันมีตรงที่มันซ้ำกันอยู่คือบริเวณนี้กับตรงนี้มันซ้ำกันเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องไปหักลบออกจากไอ้ส่วนที่เป็นขาวๆ โอเคไหมครับนักเรียนลองไปวาดกระดาษดูนะ มีวงกลมอยู่รูปหนึ่งนักเรียนหาพื้นที่ แล้วก็นักเรียนก็ไปบวกกับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปนี้ นะพอได้เท่าไหร่ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าไอ้พื้นที่สีขาวเนี่ยมันทับกัน ใช่ไหมครับนะก็คือส่วนที่หมอระบายเนี่ยมันทับกันอยู่แสดงว่าเราใส่ไป2ครั้งนักเรียนจะต้องเอาไปลบออกจาก ไอ้ส่วนที่เป็นสีขาวอันนี้อีกทีหนึ่งโอเค พื้นที่วงกลมคือพาย r คือ7คูณกำลัง2แล้วก็มาบวกกับพื้นที่สี่เหลี่ยมอันนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านคูณด้าน7 7 49แล้วก็ไปลบออกจากเศษ1ส่วน4เห็นไหมครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันคือเศษ1ส่วน4ของวงกลม เศษ1ส่วน4ของวงกลมก็คือพาย r กำลัง2ส่วนด้วย4เศษ1ส่วน4แต่ r ของเราเนี่ยนะครับคือ7ก็คือ7คูณ7โอเคไหมครับนะ สรุปแล้วลองนึกภาพดูดีๆว่าในการที่นักเรียนจะหา พื้นที่ทั้งหมดอันนี้เนี่ยนะครับ อ๋อ ถ้าเราไปจริงๆแล้วมันต้อง2อันเพราะเราไม่เอาตรงนี้ถูกไหม มันต้องเอาไปลบออกจากไอ้เสี้ยวอันนี้2อัน ลบออกจากไอ้ลบเสี้ยว2อันเพราะตรงนี้เราไม่เอา ตรงนี้เราไม่เอาเราเอาเฉพาะที่แรงเงานะครับเอาเฉพาะที่แรงเงาลองกลับไปนั่งนึกดูนะครับว่านักเรียนลอง เอารูปแบบนี้ เป็นวงกลมลักษณะแบบนี้นะครับวงกลมลักษณะแบบนี้แล้วก็ไปบวกกับ ไอ้ตัวแบบนี้ นะครับตัวแบบนี้คืออันนี้มีค่าเท่าไหร่ก็คือเราไม่เอาไอ้สิ่งที่มันเป็นแหว่งตรงนี้ไป แต่บังเอิญว่ามันเป็นกระดาษ2แผ่นไงเราก็เอาไปลบออกจากไอ้เสี้ยวเนี้ย2อันนั่นเองนะครับ แล้วมาเจอกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ